เรื่องนี้เปิดมานางเอกกับพระเอกก็มีลูกกันแล้วจ้าทุกคน มีตั้งสองคนแน่ เป็นลูกชายลูกสาวฝาแฝดด้วยจ้า ใดๆก็คือพระเอกอะไม่ยอมรับลูกของตัวเองจ้า แต่ให้นางเอกกับลูกอะมาอาศัยอยู่ด้วย แล้วทีนี้อะคนรักเก่าของพระเอกอะก็กลับมา แล้วยังไงอะนางเอกก็อยู่ไม่ได้สิคะ เสียใจก็เสียใจ แต่ยังไงก็เขาไม่รักอะเนาะ ก็ต้องพาลูกออกไปอยู่ที่อื่นน่ะ อันนี้คือความคิดของนางเอกคนเดียวนะ ยังไม่ได้ปรึกษาหรือคุยอะไรกับพระเอกเลย ที่สำคัญนะคะทุกคน พระเอกอะไม่ให้ลูกเรียกว่าพ่อนะจ๊ะ ให้เรียกว่าลุงจ้า ก็คือไม่ยอมรับลูกทั้งสองคนนั่นแหละ แต่ก็ต้องให้นางเอกกับลูกอะมาอาศัยอยู่ด้วยเพราะความรับผิดชอบไง แต่ก็ให้เก็บเป็นความลับนะจ๊ะ แล้วพระเอกอะเป็น CEO ของบริษัทแห่งหนึ่ง และนางเอกก็เป็นพนักงานที่บริษัทนั้นด้วยจ้า นางเอกก็ต้องเห็นพระเอกหวานซึ้งกับคนรัก จิตใจนางเอกก็เศร้าทุกวัน เห็นทุกวันภาพบาดตาบาดใจทุกวัน ส่วนลูกๆก็ไม่เข้าใจอะเนาะว่าทำไมอะตัวเองต้องเรียกพ่อว่าลุง แต่นางเอกก็จะปัดเป็นเรื่องอื่น แล้ววันนี้นางเอกก็เตรียมของให้ลูกๆเพื่อที่จะไปโรงเรียนเหมือนทุกครั้ง แต่พระเอกอะก็ซื้อของเล่นมาให้ลูกเล่นอยู่นะ จะบอกว่านางไม่สนใจลูกก็ไม่ใช่อยู่อะ แล้ววันนี้ลูกๆนางเอกนะคะ หนีจากโรงเรียนจ้าเพื่อที่จะมาตามหาพ่อที่บริษัท พอนางเอกรู้ข่าวก็รีบวิ่งไปบอกพระเอก แต่ไม่ทันแล้วจ้า แล้วพระเอกที่กำลังยืนจู๋จี๋กับแฟนของตัวเองก็เห็นลูกมาเรียก ก็ตกใจจ้าว่าลูกมาได้ยังไง ซึ่งนางเอกที่วิ่งเข้ามาหาพระเอกก็จะหยุดลูกๆของตัวเอง แต่ก็ไม่ทันแล้วจ้ะ พระเอกเห็นแล้ว แต่พระเอกก็ไม่สนใจนะ ก็เดินเข้าลิฟต์ไปกับแฟนของตัวเอง และลูกของนางเอกกับพระเอกก็คิดภาพของตัวเองที่พ่อพาไปเที่ยวสวนสนุกก็เกิดน้อยใจ แล้วนางเอกอะเตรียมตัวที่จะลาออกอยู่แล้วอะพอนางเอกยื่นใบลาออกก็เก็บของอะไรให้เรียบร้อย จะโทรหาพระเอกแต่พระเอกกลับไม่รับจ้า นางเอกที่อยู่บ้านพระเอกไม่ได้อยู่ฟรีๆนะจ๊ะทำความสะอาด ดูแลลูก ดูแลพระเอกเป็นอย่างดี แล้วลูกๆนางเอกก็คุยกันเรื่องการประชุมผู้ปกครอง นางเอกจะโทรบอกพระเอกว่าวันนี้มีประชุมผู้ปกครองลูกนะ อยากจะให้พระเอกไปด้วย แต่นางเอกก็ไม่กล้า สุดท้ายนางเอกพาลูกไปโรงเรียนก็ไปเจอเขากับพระเอกจ้านางเอกก็งงว่าพระเอกมาทำไม ตอนแรกคิดว่ามาหาลูกของตนเอง แต่ที่ไหนได้ พระเอกอะมาหาลูกของแฟนจ้า แฟนของพระเอกมีลูกอยู่แล้วค่ะเธอ ดูพระเอกมันเลวขนาดไหน ลูกตัวเองไม่ดูแลแต่ไปดูแลลูกแฟนเก่า และลูกแฟนเก่าพระเอก ก็เอาเครื่องบินที่พระเอกซื้อให้มาอวด บอกว่าเนี่ยพระเอกซื้อให้ ลูกๆของนางเอก ก็อิจฉาสิจ้างานนี้ นางเอกก็บอกว่าอ๋อลูกของตนเองทำไม่ซื้อให้ แต่ไปซื้อให้ลูกของแฟนเก่า อีกสักแป๊บหนึ่งแฟนเก่าของพระเอกก็เดินมาแล้วก็มาถามนางเอก เพราะว่าจำนางเอกได้ว่าเป็นเลขาของพระเอกจ้า แล้วก็ถามนางเอกว่าคุณพ่อของเด็กไปไหนเหรอคะ ไม่มาด้วยเหรอคะ ก็นางไม่รู้อะค่ะ ว่าพระเอกมีลูกกับนางเอกแล้ว แต่พระเอก กลัวคนอื่นจะรู้ไง ก็เลยไม่ให้นางเอกพูดอะไร เมื่อการประชุมผู้ปกครองเสร็จสิ้นแล้ว พระเอกก็ยืนรอนางเอกกับลูก เพื่อที่จะง้อลูกของตัวเอง โดยให้อมยิ้มคนละอัน แล้วก็จะพานางเอกกับลูกๆไปส่งที่บ้าน แต่จู่ๆก็มีสายเข้ามาจ้า บอกว่าลูกของแฟนเก่าพระเอก ปวดท้องอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วพระเอกก็จะรีบขึ้นรถไปหาเลยจ้า แต่ลูกของพระเอกเรียก พระเอกก็หันมาดูนะคะ แต่สุดท้าย ก็ให้ลูกกับเมียเดินกลับบ้านจ้ะ ไม่สนใจตัวเองจะไปหาลูกแฟนเก่า และนี่ก็คือฟางเส้นสุดท้ายที่นางเอกขีดไว้ว่า พอแล้วนางเอกจะไม่ยุ่งกับพระเอกอีกแล้ว วันต่อมาเป็นวันเกิดของลูกพระเอกกับนางเอก ซึ่งเด็กสองคนเนี่ยเขาเป็นแฝดกัน นางเอกกับลูกก็รอพระเอก เพื่อที่จะให้พระเอกมาร่วมเป่าเค้กกัน สุดท้ายพระเอกก็ไม่มา นางเอกก็นอนรอพระเอกอยู่ด้านล่าง พอพระเอกกลับมานางเอกก็ยื่นหนังสือให้พระเอกเซ็น ซึ่งก็คือใบหย่าจ้า แต่พระเอกรีบ ไม่ทันได้ดูว่านั่นน่ะเป็นใบหย่า ก็เลยเซ็นให้ แล้วก็รีบออกไปรับแฟนเก่าของตัวเอง แต่นางเอกก็คิดว่านั่นน่ะคือคำตอบแล้ว ก็เลยเก็บของของตัวเองและของลูกออกจากบ้านจ้า ระหว่างที่นางเอกกับลูกๆขนของออกจากบ้านก็มาเจอเข้ากับพระเอก พระเอกที่ทำเค้กมา โดยที่มีแฟนเก่ากับลูกแฟนเก่าตัวเองมานั่งร่วมโต๊ะด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ในเค้กนั้นมีนม และลูกของนางเอกแพ้นม แต่พระเอกตักให้ โดยที่ไม่รู้ว่าลูกตัวเองน่ะแพ้อะไร และสุดท้ายนางเอกก็ทนไม่ไหวก็พาลูกๆออกไปตามทางของตนเอง แล้วแฟนเก่าของพระเอกไปเปิดเจอเค้กในตู้เย็นของพระเอก แล้วก็เอามาให้พระเอกดู แล้วพระเอกก็นึกขึ้นได้ว่าเมื่อวานเป็นวันเกิดของลูกตัวเอง ทีนี้พระเอกก็นึกย้อนไปถึงอดีตที่นางเอกเคยพูดไว้ แล้วพระเอกก็จำได้ แล้วก็วิ่งกลับไปที่ห้องเพื่อที่จะไปดู กล่องของขวัญ แล้วในกล่องของขวัญนั้นเป็นไง เป็นใบหย่าจ้า พอรู้ว่าเป็นใบหย่าก็โทรหาผู้จัดการทันทีเลยว่าให้ตรวจสอบทีว่านางเอกกับลูกอะไปที่ไหนกัน เพราะว่าพระเอกอะติดต่อนางเอกกับลูกไม่ได้เลย พระเอกก็เป็นเดือดเป็นร้อน ส่วนนางเอกกับลูกๆอะก็เดินทางมาอยู่ที่บ้านหลังใหม่ เด็กๆก็ดูจะชอบใจ หุ้นส่วนของพระเอกอะก็ส่งจดหมายมาหาพระเอก เพื่อที่จะให้พระเอกไปร่วมงานเลี้ยงด้วย โดยการที่ให้พระเอกอะพาลูกๆไปด้วย แต่พระเอกก็โทรหาแฟนเก่า ให้ไปร่วมงานเลี้ยงกับตนเอง แต่หุ้นส่วนคนนี้รู้จักกับนางเอก เคยทำงานร่วมกัน นางเอกมักจะพาลูกๆมาทำงานด้วยเสมอ พอพระเอกมาถึงหุ้นส่วนแล้วก็เข้าใจผิดคิดว่าแฟนเก่าพระเอกคือนางเอก แต่พระเอกก็รีบแก้ต่างให้ว่านี่ไม่ใช่ ระหว่างที่พระเอกคุยกับหุ้นส่วนอยู่นั้น แฟนเก่าพระเอกทำท่าทำที เพื่อจะให้ หุ้นส่วนพระเอกเข้าใจผิดว่าเป็นคนรักกัน แต่สุดท้ายแล้วการคุยกับหุ้นส่วนในวันนี้ก็เป็นไปด้วยดี โดยที่พระเอกได้มารู้ทีหลังว่า ความสำเร็จครั้งนี้เป็นเพราะนางเอกช่วยไว้ แล้วพระเอกก็คิดว่าการคุยงานครั้งนี้ลุล่วงไปด้วยดี แต่ที่ไหนได้คะ ลูกของแฟนเก่าพระเอกก็สร้างเรื่องเลยจ้า โดยการที่ไปแย่งตุ๊กตาจากหุ้นส่วนพระเอกค่ะ แล้วทีนี้ก็ทะเลาะกันยกใหญ่ หุ้นส่วนพระเอกก็ไม่ยอมสิคะ แล้วพระเอกก็ถาม ลูกแฟนเก่าของ ตนน่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ด้วยความ ที่แฟนเก่าพระเอกก็รักลูกอะเนาะ ก็พยายามที่จะปกป้องลูกของตนเอง แต่สุดท้ายก็จบไปด้วยดี โดยการที่พระเอกซื้อตุ๊กตาใหม่ให้กับลูกสาวของหุ้นส่วนจ้า พระเอกก็ด้วยความที่เหนื่อยล้าก็กลับมาบ้าน แล้วก็เปิดเข้ามาในห้องนอนก็เจอเข้ากับนางเอกที่นอนอยู่บนเตียงของตนเอง ก็รีบเข้าไปหาด้วยความดีใจจ้า แต่สุดท้ายแล้วไม่ใช่จ้ะ เป็นแฟนเก่าของพระเอกที่ใส่ชุดของนางเอกมานอนรอพระเอกอยู่แหละ มารอพระเอกอยู่บนเตียง แล้วพระเอกก็โกรธจ้า นางไปเอาชุดนางเอกมาใส่ได้ยังไง แฟนเก่าของพระเอกก็อ่อยพระเอกเลยค่ะ แต่พระเอกก็ไม่สนใจผลักนางออกไป แล้วก็เดินออกมาข้างนอก พอออกมาข้างนอกก็มาเจอเข้ากับสถานที่เก่าๆ ก็ทำให้พระเอกนึกถึงนางเอก นึกถึงลูกๆ ส่วนแฟนเก่าของพระเอกก็ตามพระเอกมา เพื่อที่จะอ่อยพระเอกต่อ แต่พระเอกก็ไม่สนใจค่ะ แล้วลูกของแฟนเก่าพระเอก ก็เอาของเล่นที่พระเอกซื้อให้ลูกของพระเอกมาขว้างทิ้ง จนทำให้พระเอกเห็น พระเอกก็โกรธ ก็ต่อว่าลูกของแฟนเก่า จนทำให้แฟนเก่าของพระเอกอะรู้ว่าพระเอกอะมีลูกมีเมียอยู่แล้ว ก็คือนางเอกกับเด็กๆจ้า แฟนเก่าของพระเอก เมื่อได้รู้ว่าพระเอกอะมีลูกมีเมียอยู่แล้ว ก็โกรธพระเอกยกใหญ่ ทุบตีพระเอกแล้วก็พาลูกเดินออกไป ส่วนพระเอกก็เสียใจพยายามซ่อมของเล่นที่ตนเองอะซื้อให้ลูก แต่มันก็ซ่อมไม่ได้แล้ว ของเล่นมันพังหมดแล้ว แล้วก็ให้ผู้ช่วยของตนตามหาสืบหานางเอกว่าอยู่ที่ไหน เร่งให้ตามหานางเอกให้เจอให้เร็วที่สุด พระเอกอยู่ที่ทำงานก็ไม่มีสมาธิในการทำงาน เพราะยังตามหานางเอกกับลูกไม่เจอ พระเอกได้บอกกับตนเองว่าถ้าเจอนางเอกกับลูกครั้งนี้จะชดเชยให้นางเอกกับลูก ผู้ช่วยของพระเอกก็ได้มาบอกกับพระเอกว่าเจอนางเอกกับลูกแล้ว ซึ่งนางเอกกับลูกอยู่ที่โรงเรียน และพระเอกก็ดีใจรีบตามมาที่โรงเรียน นำของขวัญมาให้ลูกตนเอง แต่นางเอกกับเด็กๆก็ไม่สนใจ ขว้างของขวัญทิ้งไป พระเอกก็พยายามง้อลูกของตนเองแล้วก็ตัวนางเอกด้วย แต่นางเอกกับเด็กๆก็คือไม่สนใจแล้วไง ก็ให้พระเอกกลับไป แต่พระเอกก็พยายามยื้อ โดยการพูดว่ายังไงเด็กๆสองคนนี้ก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของตน ยังไงตนก็เป็นพ่อของเด็กๆทั้งสองคนตนก็มีสิทธิ์เหมือนกัน แต่นางเอกไม่ยอมแล้วไง แต่นางเอกอะไม่ยอมแล้วไง พระเอกก็ไม่ยอมเหมือนกัน จะแย่งลูกไปจากนางเอก โดยการให้ลูกน้องของตนเองอะมาแย่งลูกของนางเอกไป และเด็กๆก็ไม่ยอมดิ้นหนี จนลูกชายของนางเอกอะวิ่งเข้าไปในห้องเรียน ไปให้ผู้ปกครองในนั้นนะช่วย พระเอกก็ตามไปไปชิงลูกของตนเองคืนมา เลยเกิดการต่อสู้กัน จนทำให้คุณครูในโรงเรียนนั้น โทรตามตำรวจมาไกล่เกลี่ย แล้วจะนำตัวพระเอกไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจ แต่พระเอกก็ให้เหตุผลว่านางเอกเป็นเมียของตนและเด็กๆทั้งสองที่ตนจะเอาไปก็คือลูกๆของตน แต่นางเอกก็ไม่ยอมบอกกับพระเอกว่าตนได้หย่ากับพระเอกแล้ว จนเรื่องทั้งหมดก็เปิดเผยมาว่าการที่นางเอกกับพระเอกได้มีลูกกันนั้น พระเอกปล้ำนางเอกจ้า นางเอกโดนพระเอกข่มขืนค่ะถึงได้มีเด็กๆขึ้นมา แล้วพระเอกก็รับไม่ได้ เพราะตนได้เมาแล้วได้ข่มเหงนางเอกไง พระเอกรับไม่ได้จึงวิ่งหนีออกจากห้องเรียนนั้นไป แล้วก็ตัดภาพมาที่นางเอกกับเด็กๆอยู่บ้านเช่าหลังนั้นอย่างมีความสุข โดยการที่พระเอกส่งข้อความมาบอกว่าตนจะไม่มายุ่งกับนางเอกหรือเด็กๆอีก แต่สุดท้ายพระเอกก็แอบดูแลนางเอก แบบลับๆอยู่ดี สุดท้ายเรื่องนี้ก็จบโดยการที่พระเอกกับนางเอกหย่าขาดกันจ้า